กูถามว่ากินอะไรตอบ
ถั่ว
เวลากินถั่วมึงเหรอ
เอา อ่ะ ถั่วก็กินไม่ได้มึงบ้าปะเนี่ย
หน้าเวทีห้ามกิน
ไม่อะ
นี่อะไร กินเหล้าชวนน้องกูกินเหล้าอีกแล้วเหรอกูสั่งว่าอย่ามาบ้านกู
ไม่ เฮ้ย มันมากเกินไปนะ
มากอะไรล่ะ
ไม่เคยเห็นฤทธิ์คนเมาซะแล้ว
อ๋อมึงเมาแล้วมึงเก่งเหรอ
เออกูเก่งนะ
เอาสิ
ได้
สู้เลย
เอาดิ
เอา
เอา
อ่ะ
เอาเลย
เอาเลย
เอา ไอ้นายตายไปเลย
ก็บอกมึงเก่งไง
ไม่ได้ตายไปเลย ไม่เคยดีเลยกูว่าไม่เคยดีเลย ไป
เขาเรียกใคร เขาเรียกกูไม่ต้องเสือกไม่ต้องเอ้าเฮ้ยผิดโทษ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 ผิดผิดเออเออผิด โทษโทษ อย่านี่นะ